ท่านผู้ชมคะล่าสุดมีรายงานข่าวเข้ามาค่ะว่าตำรวจกองปราบตำรวจภาค 2 และตำรวจสภ.หนองปรือไปค้นอู่ทำสีรถยนต์แห่งหนึ่งนะคะอยู่ที่บางละมุงชลบุรี ไปหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงกับการตายของสจ.โต้งที่บ้านโกธรทำไมถึงไปค้นอู่ที่ชลบุรีแห่งนี้ปรากฏที่น่าสงสัยไปกว่านั้นคืออู่แห่งนี้บริษัท CP พัทยาการาจเป็นอู่ของสจ.อุค่ะท่านผู้ชมจำได้นะคะสจ.อุท่านนี้ค่ะที่เป็นคนที่3ในคลิปเสียงข่าวออกมาว่าสจ.อุหรือคุณกฤษกสมพันธ์เนี่ยท่านเป็นคนกลางระหว่างสจ.โต้งผู้ตายกับโกธรผู้ต้องหา อ้าววันนี้กลายเป็นไปค้นอู่ของสจ.อุตำรวจบอกว่า ทางผู้กำกับการ3กองบังคับการสืบสวนสอบสวนภาค 2พันตำรวจเอกอรรถพรกลั่นเรืองแสงค่ะบอกว่าก็ตามนโยบายผบ.ตร.และผู้บัญชาการภาค 2นะคะอู่นี้เป็นอู่ของสจ.อุคนสนิทโกธรนี่ข้อมูลที่ตำรวจบอกสจ.อุถือได้ว่าเป็นคนสนิทโกธรจึงมาค้นแต่จากการตรวจค้นไม่พบหลักฐานหรือเอกสารอาวุธปืนที่เกี่ยวข้องกับคดียิงสจ.โต้งและไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายสจ.อุก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่อู่และอู่นี้ก็ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายมีผู้จัดการค่ะชื่อคุณพิษณุออกมาบอกนะคะว่าตัวสจ.อุเนี่ยจะมาที่อู่เดือนละ 2-3 ครั้งส่วนใหญ่จะมาก็มาเกี่ยวกับเรื่องงานไม่เคยพูดเรื่องการเมืองสจ.โต้งผู้ตายเนี่ยผู้จัดการอู่ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก ความคืบหน้าอีกมุมหนึ่งนะคะวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรค่ะท่านบอกว่า วันนี้เซ็นสำนวนส่งมอบคดียิงสจ.โต้งให้กองปราบรับผิดชอบแล้วและวันนี้นะคะช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาผลตรวจเขม่าวดินปืนเนี่ย ก็ออกมาแล้วด้วยนะจากนิติวิทยาศาสตร์ส่งให้พนักงานกองปราบเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ขอบอกรายละเอียดค่ะเอาเป็นว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่ใครเป็นคนที่มีคราบเขม่าวดินปืนที่จะบอกว่าใครเป็นคนยิงยังไม่ขอเปิดเผย อีกมุมหนึ่งเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมจำได้นะคะคุณสันทนาประยูรรัตน์เนี่ยไปเยี่ยมโกธรบอกว่าเป็นคนสนิทโกธรไปเยี่ยมที่เรือนจำแล้วก็บอกว่าวันนี้ โกธรเขาอยากจะแถลงข่าวต่อมารัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็บอกไม่ได้จะแถลงข่าวก็ประกันตัวออกมาวันนี้คุณสันทนะมาอีกครั้งนะคะมาเยี่ยมที่เรือนจำองครักษ์จังหวัดนครนายกอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าว่าแต่แถลงข่าวเลยเยี่ยมก็ไม่ได้เยี่ยมเพราะมีสิทธิ์ได้เยี่ยม1คนสิทธิ์นั้นเป็นของลูกสาวนะคะก็คืออดีตรัฐมนตรีศึกษาธิการ
ค่ะ
ปรากฏก็ไม่ได้เจอด้วยแล้วก็ไม่ได้แถลงข่าวด้วยเพราะแถลงข่าวไม่ได้นะคะ ขณะที่วันนี้มีคุณธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะออกมาพูดเรื่องของสจ.โต้งเพราะว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับใบสั่งตายค่าหัว30ล้านบาทคุณธรรมนัสจริงๆออกมาแถลงเรื่องเส้นทางการเมืองของตัวเองนะการย้ายกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มมาตามนัด20 สสออกจากพลังประชารัฐวันนี้เข้าพรรคกล้าธรรมอย่างเป็นทางการซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันในช่วงหลังไมค์แต่คุณธรรมนัสพูดถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะบอกไม่เคยได้ยินเลยนะใบสั่งตายสจ.โต้ง
มันมีกระแสข่าวค่ะว่าก่อนที่สจ.โต้งจะเสียชีวิตมันมีใบสั่งมาว่าค่าหัว30 ล้านบาท
ผมก็ได้ยินพร้อมกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับไม่ทราบมาก่อนผมว่าเรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนในจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็คดีกำลังจะโอนไปอยู่กองปราบน่าจะรู้ประเด็นทั้งหมดแล้วครับเราไปพูดมากไม่ได้เดี๋ยวเสียรูปคดีครับผมเป็นคนในวงการมวยนะไม่ใช่วงการอะไรนะดังนั้นพี่น้องที่อยู่ในวงการมวยไม่ว่าจะเป็นสสต้อยแปดริ้ว นะครับสจเปียกอุทัยสจโต้งปราจีนก็เป็นคนในวงการมวยก็จะเจอกันในสนามมวยบ่อยๆผมก็มีค่ายมวยที่เป็นนักมวยสังกัดสธรรมนัส
จริงๆวันนี้เนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องอู่ของสจ.อุเลยเนาะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสจ.อุจะออกมาให้ข้อมูลในมุมนี้ยังไงหรือ